สวัสดีค่ะ พี่น้องก็มาพบมาพ้อกันเช่นเคยค่ะ กับช่วงแลงๆค่ะบ่ายสี่โมงแลงกว่าๆค่ะ สาวหม่องกระไดมาทงมาทา กะเข้าหน้าแล้งแล้วพี่น้องแต่ช่วงเช้าก็อากาศเป็นเย็นๆอยู่ค่ะ สายมากะเป็นฮ้อนๆค่ะ หน้าแล้งกะสิบ่ค่อยมีหยังหลายดอกพี่น้องค่ะ สาวหม่องกะ ย่างมาเบิ่งเปิดสปริงเกอร์ไอ้น้อยไว้ค่ะ สาย พี อี ใส่โซลาร์เซลล์หดเอาเด้อค่ะ นี่ใส่โซลาร์เซลล์หดเอา แต่ว่าเปิดไว้ยามมื้อแลงแต่ว่าบ่ทันได้พอดอก เพราะว่าช่วงนี้แดดอ่อนแล้วค่ะนี่ แดดอ่อนน้ำอาจสิบ่ปานใดค่ะ หดพางๆค่ะหดช่วงแลงๆช่วงบ่ายสี่โมง นี่ ต้นอะโวคาโดใหญ่ไว้ค่ะ อะโวคาโดที่สาวหม่องปลูกอยู่ฝั่งสาฝั่งทางพู้นนะคะเลยเลยอันเลยบานไปอีกเลยบานสวนไปอีกอยู่ในสาในบานพุ่นนะคะเป็นดอกแล้วค่ะเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวสาวหม่องก็สิพาไปเบิ่งค่ะ ตอนนี้มันฮ้อนอยู่ค่ะขนาดบ่ายสี่โมงแลงก็ยังฮ้อนอยู่เด้อค่ะ แต่ว่าตกยามมื้อแลงก็อากาศเย็นๆหนาวๆอีกค่ะ ช่วงเช้าๆก็อากาศเย็นๆค่อนข้างไปหนาวพุ่นละ แต่ว่าสายมาก็ฮ้อนค่ะมันจะเป็นอากาศ เย็นถึงหนาวยามมื้อเช้า สายมาก็ฮ้อนพอตกยามมื้อแลงอีกดึกๆอีกก็หนาวอีกค่ะ พี่น้องก็รักษาสุขภาพเด้อค่ะไอ้เพราะว่าอากาศก็เปลี่ยนแปลงค่ะแต่ละมื้อก็บ่คือกัน นี่บรรยากาศสวนเกษตรสาวหม่อง ช่วงฤดูแล้งค่ะ เดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่งลิ้นจี่อยู่ดอกลิ้นจี่ทั้งพุ่น ค่ะเกษตรผสมผสานช่วงฤดูแล้งก็ บ่มีหยังหลายดอกพี่น้องบ่เขียวชอุ่มคือช่วงฤดูฝนดอกค่ะอันนี้สาวหม่องก็ได้ใส่ฝุ่นไป กับปุ๋ยสูตรสิบห้าเด้อค่ะอันนี้เป็นต้นหมากเงาะเด้อค่ะนี่ หมากเงาะสาวหม่องก็ลองอยากปลูกเบิ่งซื่อๆดอกพี่น้องเพื่อสิได้อยู่ได้กินค่ะเห็นทางอัน YouTube เนาะอยู่ใน YouTube สาวหม่องก็เบิ่งอย่างเพิ่น นี่ค่ะ กำลังเขียวใส่ปุ๋ยสูตรเสมอค่ะสูตรสิบห้า สิบห้า สิบห้า อันนี้หดน้ำแล้วก็ใส่อันนี้เป็นขี้หมูเด้อค่ะสาวหม่องก็บ่ได้ใส่หลายดอกใส่ พางๆเอาเพราะเพิ่นได้กินฝุ่น ใส่ควบคู่กันกับปุ๋ยสูตรเสมอสูตรสิบห้า สิบห้า สิบห้า ลองเบิ่งค่ะซะเพื่อสิได้กินแต่ว่าเพิ่นก็ต้นใหญ่กว่าเก่าแล้วหลายเติบค่ะ ตอนซื้อมาต้นน้อยๆนึงค่ะปลูกได้ ปลูกได้ประมาณ เกือบจะปีแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าช่วงแรกๆปีแรกเพิ่นอาจสิใหญ่ช้าแหน่ แต่ว่าถ้าเพิ่นได้ใหญ่แล้วเข้าปีสองปีสามนี่เพิ่นก็สิใหญ่ไวอยู่ค่ะ ก็หดไว้ก็มีความชุ่มชื้นอยู่แต่ละเหง้าสาวหม่องก็ใส่หัวสปริงเกอร์น้อย ใส่กับท่อ พี อี ทั้งพุ่นก็เป็นอะโวคาโดหนึ่งสองสามต้นค่ะ บักเงาะก็สามต้น แล้วก็แซมด้วยกล้วยหอมทองเด้อค่ะ ฝั่งพุ่นปลูกทุเรียน อันตุยแน่เป็นแน่ค่ะ จักจิว่าจั่งใด โอ้ย มันบ่คือดอกพี่น้องดิน ดินบ่ให้ค่ะ อยู่ดินอยู่ทุ่งนา ไปเดี๋ยวเราสิย่างไปเบิ่งลิ้นจี่ ปลูกลิ้นจี่คือกว่าค่ะ ทั้งบ้านสาวหม่อง ต้นนี้บ่ทันได้เป็นอิหยังไปได้ดอกพี่น้อง บ่เป็นดอกบ่เป็นหน่วยค่ะ ต้นทั้งพูนต้นใหญ่กว่าต้นนี้ เพิ่นเป็นหน่วยแล้วค่ะ นี่พริกกระดกดก พริก เป็นพริกพันธุ์พื้นบ้านเด้อค่ะ บ่ฮู้ชื่อดอกพี่น้อง กะกาปลูกมาตลอดค่ะ เป็นพริกพื้นบ้าน นี่ค่ะ ว่าจะตำป่นตำหยัง เดี๋ยวสมองสิแวะเก็บเอาอยู่ดอกมันจะเก็บตอนนี้เลยแหละเพราะว่าอาจสิบ่มีเวลาเก็บ ถ้าเพื่อได้ไปย่างเบิ่งหันเบิ่งนี่ พาชมสวนเห็นพริกก็เก็บพริกนี่ละเนาะค่ะ เก็บไปพร้อมเลย เอาไปจี้ป่นค่ะ จี้ป่นตำป่นปลาทูสามเพิ่นยังหน่วยอัน นี่ยังหน่วยอ่อนๆอยู่ ถ้าเพิ่นปล่อยให้เพิ่นแก่แล้วเพิ่นอยากเผ็ดค่ะ เพราะว่าเอาป่นปลาทูเทละโต กินกับผักค่ะ ช่วงนี้ฤดูปลูกผักเพิ่นไอ้สาวหม่องก็ปลูกผักหลาย ผักเพิ่นก็งามอยู่ค่ะ ลางเที่ยก็เก็บกะหล่ำไปลวกกินกับป่นปลาทูก็แซ่บเด้ค่ะ ถ้าพี่น้องบ่มักลวกก็กินดิบ ถ้าพี่น้องบ่กินดิบก็ต้มเปื่อยๆค่ะ ส่วนมากผู้เฒ่าสิมักต้มไอ้กะหล่ำให้เปื่อยๆ สาวหม่องบ่แม่นผู้เฒ่าสาวหม่องก็มักต้มเปื่อยๆคือกันค่ะ เพราะว่ากินง่ายดี แต่ว่าสาวหม่องบ่ค่อยมักต้ม สาวหม่องมักนึ่งเอา ถ้านึ่งนี่สิเปื่อยง่ายค่ะ นึ่งใส่ปลานิลนี่อุ้ยสุดๆเท่านั้นเลยค่ะ งางาหัก เสียดายเก็บเอาก่อน พริกอยากดกอยู่พี่น้อง แต่ว่าถ้าปล่อยให้เพิ่นสุกนั้นเพิ่นอยากเป็นอันนั้นเด้ เป็นไอ้กุ้งแห้งค่ะ เพราะว่าแมงวันท้องพริกเพิ่นจ่อไว้แล้ว แมงวันท้องพริกจ่อไว้บัดนี้หน่วยเพิ่นก็บ่งาม หน่วยอันเน่าค่ะ เป็นพริกพันธุ์พื้นบ้านเด้อค่ะบ่มีชื่อดอกเป็นพริกพื้นบ้านนี่ละจักว่าอิหยังละพริกอิหยังสาวหม่องก็บ่รู้เป็นพริกที่ว่าแบบปลูกแบบบ้านๆนะคะนี่ บ่แม่นพริกชี้ฟ้าเด้อค่ะเป็นพริกพื้นบ้านนี่ละ นี่ ลิ้นจี่กำลังเป็นหน่วยค่ะ นี่สาวหม่องก็เปิดน้ำไว้แบบนี้เลยค่ะสองฝั่ง ฟังพุ่นนะ ถ้าฟังนี่เดี๋ยวมื้อ เดี๋ยวช่วงสายๆมื้ออื่นเช้าก็สิแห้งกว่านี้ค่ะสิเป็นบานขึ้นช่วงนี้น้ำมันคอยค่ะ ลิ้นจี่นครพนมค่ะหรือว่าลิ้นจี่นอพอหนึ่ง กะดกเติบอยู่ค่ะ ฟังเบิ่งเพิ่นสิติดได้ส่ำใดพี่น้องเพราะว่าสาวหม่องก็รดน้ำตลอดอยู่เพิ่นก็มีหน่วยที่ว่าแห้งแห้งไปอยู่ค่ะนี่ มีหน่วยแห้งนำ ก็ถือว่าโอเคอยู่ค่ะเดี๋ยวเพิ่นก็ สิหน่วยใหญ่กว่านี้ เพิ่นก็สิปรับสมดุล ให้ต้นเพิ่นรับน้ำหนักไหวแล้วค่ะอันนี้สาวหม่องก็ใส่ฝุ่นขี้หมูคือกันค่ะใส่ขี้หมูใหญ่ๆป้าปลายไป ต้นนั้นกับฝั่งนี้บ่ค่อยเป็นค่ะ เป็นเป็นบางต้นพี่น้อง บ่ได้เป็นเบิดซุต้นบ่ได้เป็นทั่วต้นค่ะเป็นเป็นบางต้น ต้นพุ่นก็เป็นอยู่ค่ะเดี๋ยวพายางไปเบิ่ง ต้นนี้ก็เป็นคือกันค่ะแต่ส่วนมากเพิ่นสิขึ้นใบหลายเพิ่นสิเป็นหน่วยแต่ฝั่งนี้น่ะนี่ แต่เป็นบ่ดกคือต้นแรกว่างหัน เป็นห่างๆค่ะ ไปต้นพุ่นก็ เป็นฝั่ง เป็นฝั่งทั้งทิศเหนือฝั่งทั้งทิศใต้บ่อยากเป็นค่ะฝั่งทั้งทิศใต้เพิ่นสิเป็นใบถ้าฝั่งทั้งทิศเหนือ เพิ่นก็ สิมีหน่วย นี่เพิ่นก็สิเป็นหน่วยย้อนแสงแน่เด้อค่ะเพราะว่าช่วงนี้ตะเว็นกำลังสิตกดินสาวหม่องต้องอวยฝั่งนี้ นี่ค่ะ ก็พอได้อยู่ค่ะพอได้ลุ้นอยู่ เดี๋ยวเพิ่นอาจสิหน่วยใหญ่กว่านี้เพิ่นอาจสิ เบิ่งดูดีกว่านี้ค่ะตอนนี้เพิ่นยังหน่วยบ่ทันได้ใหญ่อาจสิบ่ดึงดูดสายตาปานใด ยังบ่เบิ่งงามปานใด นี่ค่ะ กำลังเป็นหน่วยน้อยขึ้นมา ไว้หน่วยปีแรกค่ะเป็นหน่วยปีแรกพี่น้องปลูกได้สามปีกว่าค่ะ เกษตรผสมผสานปลูกอยู่ปลูกกินแบบบ้านๆ นี่ค่ะ บรรยากาศ ช่วงยามมื้อแลง กะคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้นำเด้อค่ะช่องสาวหม่อง Channel สาวหม่องกะบ่มีหยังหลายดอกพี่น้องค่ะสาวหม่องกะถ่ายคลิปแบบบ้านๆนี่ละค่ะก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องเป็นกำลังใจให้สาวหม่องนำเด้อค่ะคลิปหน้าเดี๋ยวสาวหม่องมาถ่ายเกี่ยวกับอีหยังก็ฝากพี่น้องติดตามรับชมให้สาวหม่องนำเด้อค่ะคลิปนี้สาวหม่องขอตัวลาไปก่อนสำหรับ คลิปนี้สวัสดีค่ะ